8 เทคนิคการทำโชกุปังให้เนื้อเหนียว นุ่ม และแน่น มาดูกัน เทคนิคแรกคือการทำยูดาเนะหรือการแบ่งแป้งบางส่วนมาทำให้สุกก่อน จะทำให้เนื้อขนมปังของเราเหนียวนุ่ม เทคนิคที่ 2 คือการใช้แป้งสาลีไม่ฟอกสีทำให้ขนมปังหอมและฟูมากขึ้น 3 คือการใส่ยีสต์เป็นส่วนผสมแรก แล้วปิดทับด้วยแป้งขนมปัง เพื่อไม่ให้ยีสต์เจอกับเกลือและน้ำตาลโดยตรง เพราะเกลือจะฆ่ายีสต์นั่นเอง 4. ใช้หัวตะขอตีขนมปังด้วยความเร็วต่ำถึงปานกลาง จนกว่าแป้งจะเนียนและหลุดออกมาจากโถ 5. พักแป้งให้ฟูเป็น 2 เท่าก่อนจะชกแป้งเพื่อไล่อากาศออก ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะ 6. รีดแป้งให้แบนเพื่อไล่อากาศออกให้หมด และเพื่อให้ขึ้นรูปได้สวย 7. ม้วนแป้งให้ผิวตึงและแน่นโดยการค่อยๆม้วนและดึงกลับเข้าหาตัวนั่นเอง และ 8 เทน้ำหรือน้ำแข็งลงไปบนเตาเพื่อให้เกิดไอน้ำขนมปังจะได้ไม่แห้ง